แชมป์สี่ของทูเคิลหรือ สี่ แชมป์ของเจเกนคล็อปหรืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่คู่ชิง เอฟ เอ คัพระหว่างเชลซี เจ้าของสถิติแชมป์รายการนี้ แปด สมัย กับลิเวอร์พูลเจ้าของสถิติแชมป์รายการนี้ เจ็ด สมัย จะลงฟาดแข้งดวลศึกศักดิ์ศรีเพื่อคว้าแชมป์ถ้วยที่เก่าที่สุดในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมาครอง หากพิจารณาในแง่ของความเป็นไปได้ลิเวอร์พูลของคล็อปยังมีโอกาสลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลเดียวอยู่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องเริ่มต้นมาจากการที่คืนนี้สามารถเป็นฝ่ายชนะเชลซีได้สำเร็จด้วย และหากทำได้ นี่จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันหก ที่คว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้เลยทีเดียว แต่กลับกันครับ หากเกมนี้เป็นกลายเป็นทีมเชลซีที่เป็นฝ่ายได้แชมป์นี่จะถือเป็นการคว้าแชมป์รายการที่ สี่ ของสโมสร ในยุคของโทมัสทูเคิลนับตั้งแต่เข้ามารับไม้ต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดในช่วงกลางซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมาก่อน สถิติการเจอกันในถ้วย เอฟ เอ คัพเชลซีและลิเวอร์พูลเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด สิบ ครั้ง เชลซีเป็นฝ่ายชนะไปได้ หก ครั้ง และลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะไปได้ สี่ ครั้ง และครั้งล่าสุดที่เจอกันในนัดชิง ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน ในนัดชิงปี สองพันสิบสอง ซึ่งเชลซีก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ ในฤดูกาลนี้ทั้ง สอง ทีมเจอกันมาแล้ว สาม นัด ภายในเวลา เก้าสิบ นาที ผลเสมอกันและไม่สามารถหาผู้ชนะได้เลย จนต้องแบ่งแต้มกันไปในลีกถึง สอง ครั้ง ก่อนที่นัดชิงจะลากยาวไปถึงช่วงดวลจุดโทษ และเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะการดวลจุดโทษไปแบบสุดระทึก สถิติการดวลกันของ สอง ผู้จัดการทีมนี้นะครับ หากนับรวมทุกสโมสรทูเคิลและคล็อปดวลกันมาแล้วทั้งหมด สิบแปด ครั้ง โดยเจเกนคล็อปเนี่ยนะครับดูมีภาษีที่ดีกว่า เพราะสามารถเอาชนะมาได้ถึง สิบ ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง และทูเคิลสามารถเอาชนะได้เพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น แต่หากนับเฉพาะตั้งแต่ทูเคิลมาคุมเชลซี เจอกับลิเวอร์พูลของเจเกนคล็อปเจอกันไปแล้ว สี่ ครั้ง แบ่งเป็นเสมอ สอง ครั้ง และผลัดกันชนะไปคนละครั้ง เพราะงั้นในมุมนี้ก็ถือว่าสูสีพอสมควร ทางด้านความพร้อมของลิเวอร์พูลจะหมดสิทธิ์ใช้งานฟาบินโยที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแน่นอนแล้วครับ ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ของคล็อปคาดว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะได้ลงสนามมารับบทบาทเป็น holding midfield แทนที่การขาดหายไปของเจ้าตัว ส่วนที่เหลือพร้อมสำหรับการลงสนามทั้งหมด เริ่มต้นจากผู้รักษาประตูอย่างอลิสันเบเกอร์ แผง back four จากขวาไปซ้ายเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อิบราฮิมาโคนาเต้ เฟอร์จิลฟานไดและโรเบอร์สัน กองกลาง สาม ตัวประกอบไปด้วยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นายบีเกอีตาและติเอโกอาคันทารา และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือสามประสานตัวอันตรายอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และหลุยส์ดิอาซ ส่วนทางด้านเชลซีเนี่ยนะครับ นอกจากจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนชีเวล และคัลลัมฮัสสันโอดอยแน่ๆแล้ว ในรายของกองเต้และโควาซิชที่ล่าสุดกลับมาลงซ้อมอย่างปกติแล้ว ก็ต้องรอเช็คความพร้อมดูอีกที ส่วนที่เหลือมีลุ้นสำหรับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมด เริ่มที่ผู้รักษาประตูอย่างเอดูอาร์เมนดี้ เซนเตอร์ สาม ตัวอัสเบริโกเอตา เดียโกซินวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นริสเจมและฝั่งซ้ายเป็นมาคอสอลองโซ ส่วนมิดฟิลด์สองตัวเลือกใช้เป็นจอร์จิงโยกับเอ็งโกโลกองเต้ที่น่าจะกลับมาลงสนามได้และท้ายที่สุดเป็นสามประสานแดนหน้าจากเกมล่าสุดอย่างเมสันเมาส์โรเมโลดูกากูและคริสเตียนพูลิซิสที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังโชว์ฟอร์มกันได้ดีในเกมล่าสุดแม้จะเป็นในทัศนะในการคาดการณ์ของสื่อกูรูหลายสำนักแต่โดยมากค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปทางลิเวอร์พูลที่เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะไปได้หลังจากที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนั้นขุมกำลังหลายคนน่าจะมีความสดมากกว่าเพราะเจอเก้นคล็อปได้พักพวกเขาในเกมลีกล่าสุดเพื่อมาใส่เต็มเกมนี้โดยเฉพาะแต่อย่างที่บอกครับคู่นี้เจอกันทีไรมีโอกาสสูงมากที่จะเชื่อเฉือนชิงจังหวะกันได้ตลอดเวลาและเล่นยังไงก็กินกันไม่ลงและนี่อาจเป็นอีกครั้งที่บทสรุปอาจเกิดขึ้นในช่วงโดนจุดโทษไม่ต่างจากนัดชิงคาราบาวคัพก็เป็นได้ยังไงเนี่ยนะครับมาติดตามไปพร้อมๆกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนนี้ได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้เรามาเจอกันสวัสดีครับ